ดักข้างในดักข้างใน ไปเหินไปแล้วเหินไปแล้ว
ตามอยู่
ไปใครบุ๊ก
ผมมาอยุธยาครับ จานจานจานโทษโทษโทษ
เอสไปกับใครเอส
มาคนเดียวมาคนเดียว
ลงลง
ตามอยู่
ตรงนี้ลงถนนหลัก เดี๋ยวอาจารย์
ตามอยู่ตามอยู่
ไม่โดนล้อได้ไงวะ
ไม่ขึ้นว่ะ
จานจานจานดักไว้จานดักไว้ดักไว้
อ่าโอเคโอเค
เขาลงเขาลง ซ่อมนะจานดูทรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหวอยู่ไหวอยู่
ซ่อมเสร็จแล้ว เขาจะลงแล้วเขาซ่อมเสร็จแล้ว
เขาไม่ซ่อมรถเขาแตก
บัม ซ่อมเพื่อผมเพิ่งยิงผมเพิ่งยิงซ่อมแล้วซ่อมแล้วบัมได้เลย บัมได้เลย โอ้ยังไม่ใช่ยังไม่ซ่อมยังไม่ซ่อมป่ะจะเพิ่งปั๊มยังเพิ่งปั๊ม
ยังไม่บัมยังไม่บัม
ขวาแล้วเดียวนะ
หน้าแตกแล้วหน้าซ้าย
ครับครับ เอาชิบหาย
โอ้โหข้างดีจัง
ลงมาคนนึง
เมื่อกี้โดนมาใครนะครับโดน
เขาล่วงแล้วข้างล่าง ลองรถ
ดีเลยหนูทำคดีเลย ตามต่อ
ฮัลโหลครับจนเมื่อกี้มาใคร
จานตามอยู่
เดี๋ยวพี่
อะไรนะครับ
ยังไม่ครบเลยสี่ล้อคุณตำรวจชน
ครับครับผมผมสกิปเป็นนิดเดียวนะครับขอโทษที
ได้ครับได้ครับแป๊บนึงนะครับ
ครับครับตั้งหลักได้เลยครับตั้งหลักได้เลย
นะเหลือหน้าขวาอาจารย์เหลือหน้าขวา
ปิดปืนปิดปืนพี่ปีเตอร์ปิดปืน
โทษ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  เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
เหลือเดี๋ยวโทษทีครับ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ยังไปเล่นใน airdrop แล้วไม่ค่อยได้ใช้อะ
ก่อน ขวาหมดเหลือหน้าซ้าย
เอาไปตรงจาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจแตกหรือเปล่านะซ้ายนะ
ยังยังยัง
ใกล้ครับใกล้แล้วใจเย็น
ที่ให้เดียใส่คดีอะไรเขาไปอ่ะในตัวเขาไม่มีของใส่สุ่มเสี่ยงเหรอ
สุ่มเสี่ยง
ใส่เป็นสุ่มเสี่ยงไปแล้ว
โอเค
จบคู่
โดนแล้ว
ยางแตกสองล้อวิ่งสามล้อวิ่งเท่าไหร่ละสองร้อยสี่สิบอ่ะ งงว่ะ เราจ้างหมดแล้ว
ระเบิด
ตุ้ม
เรียบร้อย
โอเคจานทำเลยเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยว
<laughs> ทิ้งอย่างนี้เลย ตาย
ไม่ใช่ผมจะไปรับเดียวไง
โอเคโอเค